เอ็มมี่แม็กซิมน้ำตาคลอ ขอความเป็นธรรมตู่นันทิดา หลังอดีตเพื่อนอ้างเป็นหลานสาวอัศวเหมเอาเงินไป 4 ล้าน ทำเอาเกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะคะ จากการจากไปของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์นักการเมืองชื่อดังเจ้าพ่อเมืองปากน้ำซึ่งก็สร้างความเสียใจให้กับตู่นันทิดาและลูกสาวเพลงชนธิดาอัศวเหมและคนรอบข้างเป็นอย่างมากท่ามกลางเหล่าคนในแวดวงการเมืองและวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความเสียใจรวมไปถึงเอ็มมี่แม็กซิมหรือเอ็มมี่อมลวรรณก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจต่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ด้วยเช่นกันโดยทางสาวเอ็มมี่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงตู่นันทิดาเพื่อขอความเป็นธรรมถึงเรื่องที่อยู่ในใจมาโดยตลอดซึ่งเอ็มมี่ก็ได้มีการเขียนเล่าว่าชีวิตของเธอนั้นผ่านช่วงตกต่ำและแย่มาแล้วที่ผ่านมานั้นต้องหมดตัวอับอายเสียชื่อเสียงและต้องใส่กำไล EM มาถึงตอนนี้ก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วนอกจากนี้ทางสาวเอมมี่ก็ยังได้เขียนเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นหลานสาวนามสกุลดังอัศวเหมแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นามสกุลอัศวเหมเพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัยเอมมี่ก็ยังมีการบอกอีกว่าผู้หญิงคนนี้ได้อุ้มและกระทืบเธอจนทำให้เธอไม่มีที่พึ่งโดนฟ้องจนหมดตัวแม้แต่เงินค่าโรงพยาบาลก็ยังไม่มีจ่ายและผู้หญิงคนนี้ก็ได้เอาเงินของเอมมี่ไปถึง4ล้านบาทแต่สุดท้ายก็ให้ทุกคนมาฟ้องเอมมี่รวมถึงผู้หญิงคนนี้ก็มาฟ้องเอมมี่ด้วยเช่นกันและทางสาวเอมมี่ก็ยังมีการบอกอีกว่าที่ผู้หญิงคนนี้ทำลงไปนั้นก็เพราะว่าอยากให้เธอติดคุกจะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน4ล้านบาทที่เอาไปทั้งนี้เอมมี่ก็ยังได้ทิ้งท้ายด้วยว่าอยากให้ตู่นันทิดาให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนอกจากนี้ภายในงาน Miss Sexy Thailand ปี 2023 รอบ final เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อว่าอยากขอเงินคืนครึ่งนึงก็ยังดีเพราะว่าถ้าเป็นหลานสาวของตระกูลดังจริงแค่นี้มันก็คือเศษเงินตนก็แค่อยากรู้ว่าเป็นจริงๆหรือไม่เพราะว่าเรื่องที่ไม่ดีมันเจ็บมากแล้วมันก็คงไม่เจ็บไปมากกว่านี้แล้วมั้งขอแค่ได้เงินคืนครึ่งนึงก็ได้ถ้าเกิดเป็นหลานสาวของอัศวเหมจริงๆตนก็คิดว่าเขาน่าจะมีความเมตตาอยู่บ้างแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเช็คเลยว่าเธอนามสกุลอะไรแต่ก็จะขอให้ทางทนายช่วยเช็คให้เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราพูดไม่ได้นะตอนนั้นตนก็โดนขู่หลายครั้งส่วนวันนี้ก็แค่อยากจะขอเงินคืนส่วนหนึ่งก็แค่นั้นเองแต่เขาบล็อกไปหมดแล้วก็มีร้องไห้ไปถึง3วันมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปพูดถึงมันแค่อยากจะหาว่าเพื่อนกันเขาทำกันแบบนี้หรอที่เราไปหาเขาที่บ้านเขาก็ไม่ได้โทรศัพท์มาตนไม่ได้ไปหาแค่ไปปีนบ้านเขาเฉยๆก็เจอเขาอยู่ในบ้านเขาก็ไม่ได้ขอโทษเขาแค่พูดว่าเขารักเอมมี่ตนก็ใจอ่อนตอนนี้ก็จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่พม่ายอมรับว่าเสียดายฝีมือเขาอยากเอาเขามาแต่งหน้าเหมือนเดิมแต่แฟนเอมมี่ก็ไม่ยอมแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำกับเอมมี่มันเป็นครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็รู้สึกเสียใจแต่ว่าเรื่องเงินก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แค่อย่ามาเล่นกับความรู้สึกของเราแค่นั้นเองพยายามบอกตัวเองหลายครั้งแล้วว่าอย่าดีกับคนอื่นให้มากรักตัวเองหน่อยแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้สักทีคนมันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายคนอื่นถึงตนจะดูแรงแต่ว่าตนแรงแต่ก็ไม่เลว